สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้มีข่าวอัปเดตล่าสุดของบอยศิริชัยนะครับหรือผู้กันปุริสายเนาะ พ่อบอยเนี่ยเขาก็ เป็นห่วงแฟนคลับนะครับคือแคร์ความรู้สึกแฟนคลับแหละนะแล้วก็ กลัว ตัวเองเนี่ยจะแสดงออกมาไม่ดีพอ แต่ลึกๆนะครับไอ้ดิวเชื่อว่าพ่อบอยเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่ ทุกอย่างในก่อนการแสดงเนี่ยก็จะมีการบีฟแล้วก็การวางแผนก่อนขึ้นแสดงโชว์จริงนะครับเราเป็นกำลังใจให้บอยศิริชัยอยู่แล้วเนาะสำหรับเรื่องราวของวันนี้นะครับบอยศิริชัยเนี่ยเขาก็ได้กล่าวโพสต์ ก็คือระบายความรู้สึกส่วนตัวให้แฟนคลับได้รับทราบนะครับพร้อมอัปเดตวันนี้เลยโดยแอดดิวจะ เล่าถึงคำกล่าวของพ่อบอยให้ฟังเนาะคำกล่าวล่าสุดเนี่ยแกก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่า แฟนคลับที่ผมมีความรู้สึก ว่าค่อนข้างสนิท และติดตามกันมานานก็ดราม่ากับการแสดงฉากนี้มุมนี้ ผมสาบานด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีด้วยความบริสุทธิ์ใจของผมบ้าง แต่ผมเป็นหมอลำมาไม่เคยหากินตามบทและไม่เคยคิดเกินเลยกับใครที่ได้ร่วมแสดงกัน ผมเรียนรู้และซึมซับจากครูบาอาจารย์เราก็แสดงกันแบบนี้ซึ่งแต่ก่อนต้องจริงจังกว่านี้ด้วยซ้ำในช่วงที่ พ่อเอะเล่นลำเรื่องพ่อสมจิตเล่นลำเรื่องหรือในเวทีที่ผมเคยไปทำการแสดงมาในยุคนั้นยิ่งต้องจริงจังและทำให้สมจริงมากกว่านี้ด้วยซ้ำ นี่ผมก็พยายามปรับตามยุคตามสมัยและทำให้ดูเหมาะสมมากแล้วส่วนหนึ่งคือผมต้องคำนึงถึงการแสดงขอโทษนะครับผมอยากจะบอกว่า ผมเอาเมีย ผมแต่งงานถือว่ามันเป็นเรื่องสุดของผมแล้วเพราะผมไม่เคยมีความรู้สึกกับใครทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ เรามาดูเหล่า แฟนคลับกันบ้างไหม แฟนคลับเนี่ยเขาก็จะแสดงความรู้สึก หรือให้กำลังใจพ่อบอยมาโดยตลอดเนาะ เรียกได้ว่าอยู่กันยาวๆอยู่กันมายาวนานเลย นะครับแฟนคลับ ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปตรงนี้พ่อบอยเขา แข็งแกร่งพอนะเขารับได้อยู่แล้วนะสำหรับการแสดงความคิดเห็นจุดยืนของแฟนคลับแต่ละคนเขาก็มีความคิดมีทัศนคติแตกต่างกันไปเนาะเดี๋ยวเราจะคัดแต่ กำลังใจดีกว่าเนาะเพราะว่าเราไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เสพกับแฟนคลับบางคนที่เรียกได้ว่า ไม่ส่งเสริมไม่ให้กำลังใจแล้วก็ อย่าไปให้ค่าดีกว่าเนาะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาเราเลือกเฉพาะคนที่ให้กำลังใจดีกว่า ท่านแรกนะครับกล่าวว่า ยังมีคนคิดแบบนี้อยู่อีกเลยครับแสดงว่าคนที่เขาคิดไม่รู้จักหัวหน้าบอยจริงๆแสดงว่า คนผู้นั้นที่คิดไม่ดีเนี่ยเป็นคนยังไงไผคิดแบบนี้คิดใหม่เด้อครับนะแฟนคลับเขาก็ ให้กำลังใจบอยศิริชัยเนาะโดยบอยศิริชัยก็ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ระยะห่างของใบหน้ามากกว่า1ฟุตคือเวลาขึ้นแสดงจริงอะนะแกก็บอกว่าระยะห่างของใบหน้าเนี่ยมากกว่า1ฟุตแต่มันเป็นเทคนิคของการแสดงให้มันเกิดมุมที่มันสมจริงผมจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ผมจะแต่งงานผมเล่นมาเยอะมากกว่านี้สมจริงมากกว่านี้อีก ลงเวทีมาก็คือจบไม่มีอะไร ตั้งแต่ผมมีแฟนมาก็คือมีซ้อแอนนะ ก็คือมีแฟนคลับกลุ่มที่สนับสนุน support จนได้แต่งงานผมก็คำนึงถึงความเหมาะสมของการแสดงแต่ละครั้งผมก็พิจารณาว่ามันสามารถทำได้แค่ไหน นะครับย่านปีใจแฟนคลับ <laughs> นะแฟนคลับเนี่ย แฟนผม เข้าใจเพราะว่าเขาทำงานแบบเดียวกันมานะครับซ้อแอนก็เข้าใจเพราะว่าเขาทำสายเดียวกับบอยเขารับรู้ได้แต่ที่ผมต้องระแวงคือกลัวแฟนคลับไม่พอใจคือ กลัวแฟนคลับไม่พอใจคือแค่แฟนคลับมากๆนะครับแต่ยิ่งระแวงเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนและก็ยังมีมุมที่ยังคิดว่าผมทำไม่เหมาะมันต้องทำได้แค่ไหนครับก็คือแกเป็นห่วงแฟนคลับแกกลัวทำออกมาไม่ดีพอไอ้เรื่องความมั่นใจนะครับประสบการณ์เนี่ยแกมีเต็มอยู่แล้ว นะแกพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าแกทำการซ้อมก่อนขึ้นการแสดงโชว์จริงเพียงแต่ว่าลึกๆใจคนอ่ะเนาะเหมือนกับ แสดงแบบนี้เอ๊ะแฟนคลับจะคิดยังไงจะ เข้าถึงกับสิ่งที่เราสื่อสารออกไปหรือเปล่าตรงนี้พ่อบอยเขากลัวตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะว่ามีแฟนคลับบางคนคิดไม่เหมือนกันบางคนคิดดีบางคนคิดไม่ดีนะครับใครคิดดีก็มีความสุข แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่พ่อบอยสื่อสารก็ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีทัศนคติดีใช่ไหมฮะนะเราก็พอเข้าใจนะครับอ่ะด้านแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะเต็มไปหมดเลยเนาะ ก็กล่าวนะครับว่าฝากถึงพวกชอบดราม่าคิดแทนคนอื่นอย่าใจแคบโลกแคบไม่เปิดใจเปิดโลกเปิดตาหน่อยค่ะว่าเนี่ยคือการแสดงศิลปะการแสดงก็มีครูบาอาจารย์ก็นับถือถ้าจะมาเล่นหยอแยะไม่สมบทบาทอย่ามาแสดงเลยเสียเวลาผู้ชมดูการ์ตูนดูภาพขาวดำอยู่บ้านดีกว่านี่คือเขาแสดงแบบนักแสดงจริงๆจะมาติเรื่องนี้ขอบอกเลยว่าคุณดูการแสดงไม่เป็นอย่ามาเสียเวลารับชมเลยนะ ละครในประเทศไทยทั่วโลกก็แสดงแบบถึงบทบาทแยกแยะนะคะการแสดงกับชีวิตจริงถ้าแยกไม่ได้คุณไม่ควรจะเสพสื่อใดๆบนโลกใบนี้นะครับนี่คนนี้พูดดีมากๆเลยแฟนคลับท่านนี้นะครับคือเขาเข้าใจพ่อบอยเนาะเขาก็ไม่อยากให้พ่อบอยคิดมากแล้วก็ แฟนคลับเขาก็แสดงจุดยืน ออกไปนะเพื่อให้ สื่อหลายๆสื่อเนี่ยได้รับรู้ว่าการที่พ่อบอยเนี่ยได้ออกมาระบายเนี่ยคือเป็นการแสดงสิ่งที่เขา คิดถึงแฟนคลับอยู่เสมอ ไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองนะครับคิดถึง ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนของสาธารณชนเขา ก็ต้องแคร์ความรู้สึกของแฟนคลับเป็นเรื่องธรรมดาแล้วแฟนคลับก็ดีกับพ่อบอยมากๆเลยคือ FC อ่ะนะครับ นะหลายคนเรียกว่าด้อมหลายคนเรียกว่า FC ก็แล้วแต่ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวแอดดิวจะ อ่านให้ฟังว่ามีแฟนคลับ เขาคิดยังไงกับพ่อบอยบ้างนะครับ ดูกี่รอบก็ไม่เห็นเกิน เห็นแต่พระอภัยมณีสวมบทบาทคักค่ะเล่นต่อจ้าพระอภัยมณีกำลังมัน AB FC AB นะครับบอยแอนควรจะแยกแยะบ้างนะคะแฟนคลับบางคนก็คิดบ่ได้อีหลี จนว่าเขามีลูกมีเมียแล้วเมื่อนำคนแบบนี้เด้จ้ากำลังใจให้บอสซ้อนนะคะ ดูแล้วมันธรรมดามากๆมันห่างมากๆมันปกติมากๆเอาภาพช่วงไหนมาดราม่า ทางด้านอาจารย์ก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับว่าศิลปะการแสดงการเข้าบทเข้าบาทคือหัวใจของศิลปินนักแสดงผมดูแล้วหัวหน้าบอยไม่ได้ทำเกินจริงแม้แต่นิดเดียวหน้าห่างกันประมาณ2ฟุตแต่เป็นมุมเทคนิคของการแสดงและจงตระหนักว่าบอยศิริชัยคือหัวหน้าผู้บริหารวงเขาไม่จิตต่ำทรามเหมือนคนคอยจับผิดคิดแต่จะดราม่าอย่างเดียวนะการแสดงก็คือการแสดงนะครับมันก็ต้องสมบทบาทถูกไหมฮะ ก็ต้องแยกๆกันหน่อยเนาะท่านผู้ชม แยกแยะกันไปนะครับ หัวจิปวดคิดไปไกลโอ้ยปวดประสาท <laughs> ถ้าแฟนคลับบอสบอยจริงๆจะรู้เลยนะว่าถ้าบอสทำอะไรจะตั้งใจสุดๆและผลงานจะต้องออกมาดีนะครับ นะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไผปึกกันนอนอยู่บ้านบ่ต้องออกไปหาเบิ่งหมอลำเบิ่งหนังเด้อค่ะการแสดงของเขาใช้มุมกล้องเกิดมาอย่างถ้าสิเป็นคนพอปานนี้ครับนะการแสดงก็คือการแสดงเด้อใช้สติใช้สมองนะครับ ใช้สมองวิเคราะห์ตัดสินไม่ใช่ใช้แค่ตาอย่างเดียวกับหูอย่างเดียวนะ ใช้สติวิเคราะห์แยกแยะให้ออกนะให้ออกนำคิดว่าคนที่มาเบิงนี่อายุก็บ่แม่นน้อยๆกันแล้วนะอย่าสะปึกหลาย <laughs> กำลังใจนะครับบอสแฟนๆก็เบิงแต่หูดูแต่ตาอย่าไปคิดแทนเพื่อนหลายเด้อครับรับชมเพื่อความบันเทิงเต็มพลังบวกให้กันดีกว่า สะกดคำว่าแยกแยะหน่อยนะครับท่องไว้ในหัวก่อนสิจะมาคอมเมนต์หรือมาแสดงจุดยืนของแต่ละคนเนาะ ทุกอย่างเนี่ย คือการแสดงบอยศิริชัยทำการแสดงครับท่านผู้ชมสตินะครับงานก็คืองานนะในหัวไม่ใช่มีแต่คิดเรื่องอกุศลนะครับไม่ดีนะเราก็ต้องเป็นกลางเราก็ต้องดูการแสดงของเขาเปิดทีวีดูละครบ้างดูทุกช่องเพื่อเข้าใจว่า เนี่ยแหละคือศาสตร์ศิลป์นะครับของการแสดง สมัยก่อนพ่อเอ๊ะเนี่ยแสดงถึงบทบาท มากกว่านี้อีกนะ เงื้อพวกคิดหลายนะครับนี่เขาเรียกการแสดงถึงบทบาทพวกปึก ให้ด่ากันแน่นะไม่เข้าใจ บางท่านก็หนักเลยนะครับบอกเลยว่า บางคนเนี่ยหึงบอส <laughs> หึงบอยศิริชัยอีหลีบะแมนเหมาะสมดอกนะครับ บ่แม่นบ่เหมาะสมดอกเราหึงหวงเจ้าเพราะมันกับปกติทุกอย่างหึงอย่างเดียวเพคะเสด็จพี่ FC เพิ่นหึงแบบบ่รู้ตัวเพคะนะ <laughs> เขาก็ เหมือนกับว่าเตือนสติแฟนคลับบางคนเนาะว่าอย่า อินเกินนะครับบางคนก็อินเกินบางคนก็อะไรก็ไม่รู้นะ ว่ากันไปนะครับคนชอบดราม่าเห็นย้างกับดราม่าไปเมื่อ บางเถื่อบางไลฟ์สดบางคนก็ชอบเปิดประเด็นค่ากระงืดลาอยู่เนาะ ก็บอกฮู้ติว่าการแสดงอยู่ซื่อๆไผเขาสิไปกอดเอวผู้หญิงคนอื่นที่บ่แม่นเมียงืดสมองนะครับบอยเนี่ยเขารักเมียเขามากเขารักแอนอรดีมากๆแต่ด้วยการที่ว่านี่คือจุดที่เขาต้องทำเพื่อให้แฟนๆเพลงมีความสุขบางครั้งเนี่ย ตัว คุณผู้กันนะครับคุณบอยเนี่ยเขาก็มี limit ของเขาเนาะเพียงแต่ว่าเวลาจะ เล่นหรือแสดงเนี่ยมันต้องให้สมบทบาทถูกไหมครับนะเราจะมาเล่นแข็งแรงเดี๋ยวก็โดนดราม่านะอินเกินก็โดนดราม่าอีกฉะนั้นเล่นให้ถึงบทบาทที่สุดเพราะเราคือนักแสดงหมอลำนะครับจบไม่ต้องมีดราม่าทั้งนั้นจบก็คือจบนะครับ งานก็คืองาน เราคนดูต้องแยกแยะให้ออกอันนี้อดิวสรุปให้ฟังเลยนะ คืออย่าไปเสียเวลาโต้เถียงกับคนคิดลบหรือมีอคติกับเราเขาไม่ได้ฟังเราเพื่อทำความเข้าใจนะครับเขาเลือกฟังแค่สิ่งที่เขาพอใจคิดแต่จะโต้เถียงเอาชนะเท่านั้นนี่คือเป็นการสื่อสารที่ไร้ค่าที่สุด นะ จริงแล้วมันไม่มีอะไรที่จะคิดไปแบบนั้นเลยมันเป็นแค่บทบาทการแสดงเพื่อนเป็นหัวหน้าวงเมียเพื่อนก็เข้าใจกันนะบอยเขาก็บอกอยู่ว่าเมียเขาเข้าใจซ้อแอนเขาเข้าใจ มีแต่พวกคิดแทนเพื่อนนั่นแหละนะที่ เป็นบ้าคิดแทนเพื่อนงึดหลายแสดงกับผู้ใดก็ยากไปเบิดเนาะ บอสบอยเราเป็นถึงผู้นำทีมงานได้รับฉายาตีแตกทุกบทแล้วสิให้ เล่นแบบอ่อมๆมันจะได้จังไดอะถูกไหมฮะ ก้าวต่อไปข้างหน้าครับ นะครับดีที่สุด อย่าไปสนใจอะไรมาก มันคือบทบาทการแสดง คืออาชีพคืองานไม่สะดวกใจก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปรับชมนะครับยิ่งถ้าบอกว่าเป็นแฟนคลับสนิทน่าจะรู้นิสัยน้องดีมากๆเขาใช้ชีวิตในกรอบที่ดีที่สุดแต่งงานนะครับทุกอย่าง perfect หมดนะ แล้วเรื่องของงานเนี่ยมันอยู่ในกรอบไม่ได้ยิ่งต้องพัฒนาไปเรื่อยๆต้องแยกแยะคืออย่าหลงประเด็นคิดแทน เมียเพื่อนหลายนะอย่าไปคิดแทน เมียเขา เห็นใจน้องเลยอะ กำลังใจแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่า สรุปแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับบอสบอยศิริชัยนะเล่นดีตีบทแตกบอสบอยคือหัวหน้าวงก็ต้องแสดงให้ดีตีบทให้แตกจะไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรสั้นๆคือการแสดงนะสามีภรรยาบอสบอยปรึกษาหารือกันว่าได้ก็คือได้นะซ้อแอนเข้าใจก็คือเข้าใจ แฟนคลับบางคนจะอะไรนักหนานะครับสวยเก่งเสียงดีครบ นะแอนอรดีเนี่ยราชินีใจเกินร้อยฉายาลักษณ์นะที่บอสบอยให้ภรรยาคนสวยยืนหนึ่งที่สุดในใจเกินร้อยนะครับ บอกเลยว่านี่คือที่สุดแล้วนะ โอเควันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมนะใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดดิวกล่าวมาก็พิมพ์3มาแล้วกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบอยศิริชัยกับการแสดงของเขาที่ถือว่าเต็มที่มากๆแล้วก็ เขาแสดงได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับเราให้กำลังใจดีกว่าเนาะโอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนคำเบาอย่าหรือว่าอย่าลืมคำมั่นสัญญาของเจ้าเด้อ
บ่เปลี่ยนคำเว้าดอก
เรามีความหวังอยากจะไปเกาะแก้วพิสดารเพื่อจะกลับขึ้นเมืองมนุษย์แต่ว่าเบื้องแล้วคงจะใส่เวลาแล้วก็ต้องว่ายน้ำไปจังสีฮอดเหตุจังไดแล้วพ่อพลอยมันนี้บอกเคยว่ายน้ำจะเถื่อนั่งเงือกสอนว่ายน้ำแน่
ให้เราสอนไว้น้ำ
เอากันบ่ว่ายน้ำนี่ไปบ่ฮอดที่ไก่ปานนั่น
เหียไพ่แล้วลูกแก้วที่เราให้ไปดี
เอา ลูกแก้วก็หายใจในน้ำได้ซื่อๆเนาะแต่ว่าคนว่ายน้ำบ่เป็นน้องเงือกสอนว่ายน้ำ
เหียไพ่ เดี๋ยว
ตก ท่านอภัย
พ่อจ๋าแม่จ๋า บ่มีอย่างดอกจ้าแม่
ไหนโทรกูบอกให้เบิ่งน้อง
บ่มีอย่างจ้า
ขอโทษหลายๆที่ให้พ่อเงือกแม่เงือกบ่สบายใจ
ห่วย
บ่มีความเสียหายเกิดขึ้นดอก
ตกใจเบิดได้ว่างัน
เพียงแค่ว่า นางเงือกรับปากว่าสิอาสาพาเราไปยังเกาะแก้วพิสดาร
แม่ละจ้าพ่อ
พ่อเงือกแม่เงือกสิมีปัญหาบ่
ท่านเอ้ยถ้าท่านอยากกลับเมืองมนุษย์บ้านเมืองของท่านพวกเราพร้อมที่จะซอยเหลือท่านทุกๆเรื่องเลย
เราจะหาวิธีกลับขึ้นไปยังทำนั่งผีเสื้อสมุทรหาวิธีออกจากธรรมะพบพวกท่านอยู่หมองนี้เด้อ
แต่พวกเราเสียรอท่านอยู่ตรงนี้
สินสมุทรลูก
พะยะค่ะ
เมื่อนี้พวกเจ้าเห็นหยังหูหยังหูดซิบปากปิดปากไว้เป็นอย่างดีเดี๋ยวมือหนึ่งพอจะอธิบายให้พวกเจ้าเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง
พะยะค่ะเสด็จพ่อ